ใช้กันเถอะใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้ครับเจ็ด สิบเจ็ดตันก่อน
อ่าตอนสิบเจ็ดตันนะคะ
ครับ
ทุเรียนตัดรุ่นแรกสิบตัน มีดีอยู่หกตัน มีตกไซส์สี่ตันกว่า
สิบเจ็ดตัน
ค่ะ
มีดีอยู่
อ่าถ้ามารวมเป็นสิบเจ็ดตันทั้งหมดเนี่ยค่ะ น่าจะดีสักไม่
ต้นทุนตอนสิบเจ็ดตันเท่าไหร่ครับ
น่าจะเกือบสามแสนนะคะอาจารย์
สามแสนสิบเจ็ดตันตกเกรดซะเจ็ดตัน ได้มาสิบตัน สิบตันเนี่ยก็ประมาณหกสิบบาท
ค่ะ
ไอ้ตกเกรดก็สามสิบบาทแล้วยังมีหนี้มีสินที่คงค้างมาจากสิบเจ็ดตัน
<laughs>
มาสู่ปีหกสามอีก
ใช่ค่ะ
ในปีหกสามได้สามสิบเจ็ดตัน ตกเกรดตกชั้นเท่าไหร่ครับไม่ได้มาตรฐาน
ทุเรียนสามสิบเจ็ดตัน มีตกไซส์ประมาณตักสองตันได้ไหมคะ สองตันนิดนิด ไม่ไม่ไม่ถึงสองตันครึ่งด้วย
ปีละทราบนะครับ
อาตีตามแล้วกันค่ะ
สามตีสาม สามสิบเจ็ดตันตกไซส์อยู่สามก็เท่ากับเหลือสามสิบสี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่
สามสิบสี่ตัน กิโลเท่าไหร่ครับสามสิบสี่ตันนะครับ
รุ่นแรกร้อยยี่แปด
อุ้ย
อ่าพอมามีนา
ครับ
มีนาไปปลายอ่าร้อยสี่สิบห้า
ว้าว
แล้วก็มาพฤษภาปลายเมษาพฤษภาจะร้อยร้อยสิบบาท
อ๋อนี่ลงไปหน่อยนึง
อ่าใช่ค่ะแล้วพอมา พฤษภาไปแล้วจะอยู่ประมาณเก้าสิบบาท
ก็ถือว่า ราคาดีมาโดยตลอดผมอยากสอบถามต่อครับว่าการใช้เนี่ยนะครับเมื่อเราใช้เนี่ยเราพ่นกี่วันเว้นกี่วันหรือว่าดูช่วงจังหวะยังไงครับ
ดีมาก ก็ครั้งแรกที่เราเริ่มใช้ก็จะทีหน่อยประมาณเจ็ดวันครั้ง ก็ประมาณสักสามครั้งหรือสี่ครั้งพอใบเริ่มแก่ พอทีนี้เราก็พ่นสิบวันครั้งค่ะที่บ้านจะพ่นสิบวันครั้ง แล้วก็พอใบรัดอ่อนก็จะพ่นเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งประมาณสามครั้งหรือสี่ครั้งเมื่อเมื่อครั้งนี้ที่มันจะออกดอกมันรัดอ่อนมาก็พ่นเจ็ดวัน
อืม
พ่นที่ที่เลยค่ะอาจารย์เพราะว่า อ่าทุเรียนรัดอ่อนมันต้องการอาหารเยอะมันต้องการอาหารที่ไปสะสมในต้นมันเยอะเนี่ย
อืม
แล้วมันก็เริ่มที่จะออกดอก ทะลุใบอ่อนมา
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะสะสมอาหารได้เก่งมากครับ มันจะช่วยให้ออกดอกสม่ำเสมอ
ออกดอกสนุกมากค่ะอาจารย์แล้วติดดี
อืม
ติดดีเป็นห้างแย่ก็ไม่ร่วงค่ะ
อ๋อปกติถ้าหางแย้นี่จะร่วง
ค่ะใช่ถ้าเป็นใบแบบนี้ไม่เลื่อแล้วนะคะไม่เลื่อแล้วนะคะอาจารย์
ไม่เลื่อนหรอกครับ ไม่เลื่อนไม่เลื่อน
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้นะ
แบบเนี้ย ค่ะ
ใบแบบนี้นะ
ถ้าใบแบบนี้นะคะเนี่ยที่คือ
อ๋อนี่นะ
อ่าใช่ค่ะถ้าเป็นแบบนี้ปกติถ้าไม่ใช้คู่หูไม่เลื่อแล้วค่ะร่วงหมดแล้ว
เนาะ
ค่ะจากต้นของเราถ้าต้นสมบูรณ์ถึงเวลามันจะรัดอ่อน
รัดอ่อน
ค่ะพอถึงได้อายุของมันมันก็จะรัดอ่อนแต่ถ้าต้นไม่สมบูรณ์ก็คือ ใบมันก็จะนิ่ง แล้วก็ใช้คู่หูมาเนี่ย อ่าทุเรียนมันดกมาก จากปีปีก่อนใช้ ไม่ได้ใช้คู่หู ปีหกหกสองอ่าหกหนึ่งหกสองไม่ได้ใช้ ทุเรียนปีนั้นจะได้แค่สิบเจ็ดตัน พอพอตัดเสร็จปุ๊บ คือจะมีปัญหาต้นเรื่องต้นต้นมาเรื่องแล้วมันโทรมแล้วพอมาปุ๊บมามาใช้คู่หู แล้วต้นมันดีขึ้นดีขึ้น
ปีที่ผ่านมาตัดสี่รุ่นค่ะอาจารย์
เร็ว
สี่รุ่นในต้นเดียวกัน
สี่รุ่น มันมีพี่แล้วก็มีน้องมีน้องมีน้องเล็กอีก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็หมายความว่าหลังจากเก็บไปแล้วต้นก็ยังสามารถผลิตได้ต่อเนื่อง
ก็
ได้ค่ะ
แต่ว่าอาหารก็เต็มต้นเหมือนกันเถอะ
ใช่ค่ะแต่
พี่พิชิตพี่ศิริพรครับ ช่วยให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรทั้งไทยทั้งต่างประเทศรอบบ้านเราเนี่ย ได้มั่นใจคู่หูมหัศจรรย์นี้ด้วยนะครับพี่ครับ
จากประสบการณ์ที่ใช้มานะคะ ใช้แล้วไม่ผิดหวังค่ะ ใช้แล้วผลผลิตได้ดี ดีจริงๆค่ะ ไม่ได้หลอก ไม่เชื่อก็มาดูที่สวนนะคะ แล้วก็ ลดต้นทุน ลดต้นทุนมาก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาลา แล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงก็ลดลงมา ก็คือปุ๋ยทางดินก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งค่ะอาจารย์
อ๋อก็ยังให้อยู่
ค่ะก็ยังให้อยู่แต่ว่าลดลงมาครึ่งหนึ่งจากสมมุติว่าเราเคยใช้สิบลูกเนี้ยก็ใช้สักห้าลูก
ครับ
มันก็โอเคแล้ว
ท่านที่เคารพครับแล้วนี่คือความมั่นใจ และความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ ทั้งสองท่านพูดจากหัวใจของท่านเองเพราะท่านใช้จริงใช้แล้วท่านก็ใช้แล้วดีขอขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความรู้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นในการให้ความมั่นใจสวัสดีขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
สองท่านและขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับจากหัวใจมิสเตอร์เวิลด์แพลนท์มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนผู้ที่นำคู่หูมหัศจรรย์มาประกาศทั่วไทยใช้กันเถอะใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้ครับ